สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา แชร์นะครับเหตุผล การใช้งานทีวีระบบปฏิบัติการ VIDAA 133 นะครับเหตุผลที่ 1 นะครับผมการใช้งานง่ายครับปรับแต่งได้นะครับผม แอปก็จะเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ลูกค้าเข้า Play Store นะครับผม ลูกค้าเข้า Play Store ก็สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับผม ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าว่าจะโหลดแอปอะไรไปใช้งานนะครับผม เหตุผลที่ 2 นะครับผม มีความรวดเร็วนะครับ มีความรวดเร็ว เสถียรนะครับ ปกป้องข้อมูลลูกค้านะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับผม ถึงแม้ว่าลูกค้าจะใช้งานไป 4-5 ปีนะครับ ก็ยังมีความเร็ว ครับผม เหมือนระบบ iOS iPhone ครับ เดี๋ยวผมมาลอง test ให้ดูนะครับผม กด YouTube นะครับเห็นไหมครับ เร็วมากครับ ผมกด 1 2 3เร็วมากๆครับ 1 2 ครับผม เห็นไหมครับ เร็วมากๆเลยครับผม เหตุผลที่ 3 นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้โดยผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เปิด YouTube เห็นไหมครับ ก็จะมา 1 มาอย่างรวดเร็วครับผม ลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานได้ครับ เดี๋ยวผมจะกด เปิดเพลง Blackpink ก็จะมาอย่างรวดเร็วครับนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียงให้ดูนะครับ เพิ่มระดับเสียง 40 นะครับ ใช้งานง่าย สั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ เพิ่มระดับเสียงเป็น 40 ก็ได้ ลูกค้ายังสามารถสั่งงานด้วยเสียงด้วยปิดทีวีก็ได้นะครับ แล้วผมก็ยังมีแอปอีกแอปหนึ่งที่แนะนำครับ VIDAA Art VIDAA Art เป็น มาที่ My App นะครับผม นี่ครับ VIDAA Art VIDAA Art ก็เป็นเหมือน wallpaper นะครับ เป็นรูปศิลปะความสวยงามครับ เวลาลูกค้าใช้เป็นภาพพับหน้าจอก็ได้นะครับผม ลูกค้าก็สามารถเลือกตามใจที่ลูกค้าชอบ ครับผม ต่อมาเป็นระบบ การแคปหน้าจอนะครับ การแคปหน้าจอ อย่างลูกค้าใช้ ระบบ Android ก็สามารถแคปหน้าจอขึ้นจอทีวีได้เลยครับ แล้วก็ อย่างโน้ตบุ๊กครับเข้ามาที่แอปนี้ครับ โน้ตบุ๊ก ก็แคปหน้าจอได้เหมือนกันครับนะครับ ก็จะเป็นระบบแคปหน้าจอ ก็เป็นการใช้งานจะสะดวกง่ายครับ เป็นแบบไร้สายเลยครับผม ต่อมาครับสำหรับลูกค้าที่เป็น iPhone นะครับผม ก็มาที่ระบบ สนับสนุนนะครับ มาที่ การดาวน์โหลดแอปครับผม ลูกค้าก็จะดาวน์โหลดแอป แล้วก็ ใช้โทรศัพท์เป็นรีโมท เป็นแอปต่างๆ กับ iPhone ได้ครับ ก็แคปหน้าจอ โทรศัพท์ที่เป็น iPhone ก็โยนขึ้นหน้าจอได้แคป ได้ครับ แล้วผมก็มาทวนระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาย้ำระบบอีกครั้งหนึ่งครับ มีความรวดเร็ว มีความเสถียรครับ มีความปลอดภัย มีการปกป้องข้อมูลครับผมของลูกค้า เดี๋ยวมาลอง test ดูครับ 1 2 3 กด YouTube นะครับ รวดเร็ว 1 2 3 กดครับผม
ไหนอะราคาอยู่ไหนอะ
ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกครับผม แล้วก็สามารถเชื่อมเป็นบลูทูธได้ครับ ลูกค้าก็เลือกการใช้งานได้ครับ คลิปนี้ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าลูกค้าจะได้รับประโยชน์ในการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ